ข้อหารือการจัดซื้อที่ดินโดยวิธีการเฉพาะเจาะจง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือเทศบาลเมืองทุ่งสง กรณีที่หารือเกี่ยวกับการจัดซื้อที่ดินนะครับ แต่ว่าจะใช้วิธีการจัดซื้อโดยวิธีการเฉพาะเจาะจง ซึ่งก็เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.2/24257 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองทุ่งสงเนี่ยเขามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องขยายพื้นที่ใช้สอยของโรงเรียนเทศบาลมัธยมวัดท่าแพ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ใช้สอยก็ไม่เพียงพอ แล้วก็ก่อให้เกิดความแออัดของจำนวนนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความประสงค์ที่จะซื้อที่ดินบริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียน โดยใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงจำนวน 3 แปลง โดยในข้อหารือเนี่ยเขาได้สอบถามไป 3 ประเด็นด้วยกันหนึ่งก็คือว่าในการจัดซื้อที่ดินทั้ง 3 แปลงนะครับ เจ้าหน้าที่พัสดุเนี่ยก็ได้ดำเนินการสืบราคาจากท้องตลาดสำหรับราคาซื้อขายของที่ดินใกล้เคียง บริเวณที่จะซื้อขายครั้งสุดท้าย 3 ราย ตามพระราชบัญญัติมาตรา 4 วงเล็บ 4 ประกอบระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างข้อ 23 วงเล็บ 3 ซึ่งได้ราคาเฉลี่ยเนี่ยตารางวาละ 3,639 บาท 28 สตางค์ ทีนี้หากเทศบาลเนี่ยจะจัดซื้อที่ดินในครั้งนี้ทั้ง 3 แปลง โดยวิธีเฉพาะเจาะจงสูงกว่าราคาที่สืบได้จากท้องตลาดข้างต้นได้หรือไม่อย่างไร ตรงนี้เป็นประเด็นหารือในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ที่ดินแปลงที่ 2 ตามโฉนดเลขที่ 73000 ซึ่งเทศบาลประสงค์ที่จะจัดซื้อเนี่ยตกอยู่ในบังคับภาระจำยอมของที่ดินโฉนดเลขที่ 35573 ที่ต้องยินยอมให้มีทางเดิน ทางรถยนต์ ไฟฟ้า ประปา ตลอดจนสาธารณูปโภคต่างๆ ผ่านที่ดิน ซึ่งมีการจดทะเบียนเอาไว้ด้านหลังโฉนดที่ดินเลขที่ 73000 กรณีเช่นนี้เนี่ยเทศบาลสามารถที่จะซื้อที่ดินแปลงที่ 2 ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 73000 ได้หรือไม่อย่างไร ซึ่งที่ดินหมายเลขนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่ อยู่ภายใต้ บังคับภาระจำยอมของโฉนดที่ดิน หมายเลข 35573 นะครับ อันนี้เป็นข้อหารือในข้อที่ 2 ทีนี้ข้อหารือในข้อที่3เนี่ย ที่ดินแปลงที่ 3 ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 68577 ตรงนี้มีสุสานหรือฮวงซุยเนี่ยนะครับตั้งอยู่บนที่ดิน รวมทั้งไม่มีทางเข้าออกสู่ทางสาธารณประโยชน์ แต่มีแนวเขตเนี่ยติดต่อกับที่ดินแปลงที่ 2 โดยทั้งสองแปลงเนี่ยมีผู้ถือกรรมสิทธิ์รายเดียวกัน ก็คือนายเกียรติศักดิ์สิริชยานนท์และนางรัตนาสิริพิสิทธิ์ศักดิ์ กรณีเช่นนี้ เทศบาลสามารถจัดซื้อที่ดินแปลงที่ 3 ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 68577 ได้หรือไม่อย่างไร รวมทั้งเทศบาลต้องแจ้งให้ผู้เสนอราคา ขายเนี่ยรวมแปลงโฉนดที่ดินแปลงที่ 2 กับแปลงที่ 3 ก่อนนำมาเสนอขาย หรือไม่อย่างไร นะครับเทศบาลต้องแจ้งให้เขารวมโฉนดที่ดินทั้งแปลงที่ 2 ที่ 3 มาด้วย เพื่อนำมาเสนอขายหรือไม่อย่างไร ตรงนี้เป็นข้อหารือในประเด็นที่ 3 นะครับเพราะฉะนั้น เทศบาลเมืองทุ่งสงได้หารือการจัดซื้อที่ดินโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ย สอบถามใน 3 กรณีนะครับ ทีนี้ เรามาดูคำวินิจฉัยของคณะกรรมการ วินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกันนะครับ ซึ่งคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วนะครับว่ากรณีข้อหารือในข้อ 1 ถึง 3 เนี่ย ตามพระราชบัญญัติ จัดซื้อจัดจ้างมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 2 บัญญัติว่า กรณีดังต่อไปนี้ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงวงเล็บชอช้าง ก็คือถ้าเป็นพัสดุที่เป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างซึ่งจำเป็นจะต้องซื้อเฉพาะแห่ง โดยคำว่าที่ดินเฉพาะแห่งนั้นหมายความว่าที่ดินที่หน่วยงานของรัฐระบุที่จะเลือกซื้อในพื้นที่นั้นๆมีลักษณะจำเป็นต้องซื้อเฉพาะแห่งมีตำแหน่งที่ชัดเจนและเหมาะสมตามวัตถุประสงค์เป็นการเฉพาะ มิได้เป็นที่ดินในลักษณะทั่วๆไป ก็ย่อมถือว่าเป็นพัสดุที่เป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างซึ่งจำเป็นต้องซื้อเฉพาะแห่งตามที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 2 วงเล็บชอช้าง ที่ดำเนินการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงได้ แต่หากไม่เข้าลักษณะตามมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 2 วงเล็บชอช้าง หน่วยงานของรัฐก็สามารถดำเนินการซื้อโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป หรือวิธีคัดเลือก ตามมาตรา 56 วรรค 1 ตรงนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ หากข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าเทศบาลเมืองทุ่งสงมีความประสงค์ที่จะจัดซื้อที่ดินแปลงที่ 2 ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 73000 ซึ่งตกอยู่ในบังคับภาระจำยอมของที่ดินโฉนดเลขที่ 35573 ที่ต้องยินยอมให้มีทางเดิน ทางรถยนต์ไฟฟ้า ประปา ตลอดจนสาธารณูปโภคต่างๆผ่านที่ดิน ซึ่งมีการจดทะเบียนเอาไว้ด้านหลังโฉนดที่ดินเลขที่ 73000 และที่ดินแปลงที่ 3 ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 68577 ซึ่งมีสุสานและฮวงซุยตั้งอยู่บนสุสานหรือฮวงซุยเนี่ยตั้งอยู่บนที่ดิน รวมทั้งที่ดินไม่มีทางเข้าออกสู่ทางสาธารณประโยชน์ แต่ว่ามีแนวเขตเนี่ยติดต่อกับที่ดินแปลงที่ 2 โดยทั้งสองแปลงเนี่ยมีผู้ถือกรรมสิทธิ์รายเดียวกัน ก็คือนายเกียรติสิริชยานนท์และนางรัตนาสิริพิสิทธิ์ศักดิ์ กรณีเนี่ยย่อมอยู่ในดุลพินิจของเทศบาลที่จะพิจารณาจัดซื้อที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย คณะกรรมการวินิจฉัยว่าอยู่ในดุลพินิจของเทศบาลนะครับ ที่จะพิจารณาจัดซื้อที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าว สำหรับกรณีที่เทศบาลต้องแจ้งให้ผู้เสนอขายที่ดินรวมแปลงโฉนดที่ดิน แปลงที่ 2 กับแปลงที่ 3 ก่อนนำมาเสนอขายหรือไม่นั้นเนี่ย เป็นการดำเนินการก่อนขั้นตอนการจัดหาพัสดุ ดังนั้น กรณีจึงอยู่ในดุลพินิจของเทศบาล นะครับ ที่จะต้องไปพิจารณาตามความเหมาะสมและความจำเป็น โดยหากเทศบาลพิจารณาตามในข้างต้นแล้วเนี่ยเห็นว่าการซื้อที่ดินดังกล่าวเข้าลักษณะตามมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 2 วงเล็บชอช้าง ในการดำเนินการ เทศบาลย่อมต้องนำระเบียบ กระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างข้อ 78 วงเล็บ 1 วงเล็บจอจานมาใช้ประกอบในการดำเนินการด้วย กล่าวก็คือ เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบรายงานขอซื้อขอจ้างแล้ว ให้คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงดำเนินการเชิญเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างโดยตรงเนี่ยมาเสนอราคา หากเห็นว่าราคาที่เสนอนั้นยังสูงกว่าราคาในท้องตลาด หรือราคาที่คณะกรรมการเห็นสมควร ให้ต่อรองราคาเท่าที่จะทำได้ ประกอบกับระเบียบข้อ 23 เนี่ยกำหนดว่า ในการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงาน เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยเสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ ตามรายการดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องซื้อ วงเล็บ 2 รายละเอียดของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการซื้อ รวมทั้งเนื้อที่และท้องที่ที่ต้องการ วงเล็บ 3 ราคาประเมินของทางราชการในท้องที่นั้น วงเล็บ 4 ราคาซื้อขายของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียง บริเวณที่จะซื้อครั้งหลังสุดประมาณ 3 ราย วงเล็บ 5 วงเงินที่จะซื้อโดยให้ระบุจำนวนเงินงบประมาณ ถ้าไม่มีวงเงินดังกล่าวก็ให้ระบุวงเงินที่งบประมาณว่าจะซื้อในครั้งนั้น วงเล็บ 6 วิธีจะซื้อและเหตุผลที่ต้องซื้อโดยวิธีนั้น วงเล็บ 7 ข้อเสนออื่นๆ เช่น การขออนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆ ที่จำเป็นในการซื้อนะครับ โดยหลักการในการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงาน เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยเสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตามรายการที่กำหนดเอาไว้ในข้อ 23 วงเล็บ 1 ถึง 7 โดยต้องมีราคาประเมินของทางราชการท้องที่นั้น ราคาซื้อขายของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียง บริเวณที่จะซื้อครั้งหลังสุดประมาณ 3 ราย เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาราคาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการซื้อนะครับที่ต้องการจะซื้อที่จะต้องกำหนดเอาไว้ในรายงานตามในระเบียบข้อ 23 นะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือกรณีประเด็นข้อหารือเกี่ยวกับการจัดซื้อที่ดินโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาก็ได้ตอบข้อหารือของนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ คุณผู้ชมอยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็สามารถสืบค้นหนังสือฉบับนี้เนี่ยมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.2/24257 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ